สองตอน สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุขคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศ มาจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้พามากินยำแซลมอนเผ็ดเผ็ดพี่น้องเอาให้มันซวงหมู่บ้านนี่มีปาร์ตี้กันเล็กน้อยเนาะพี่น้องกับหมู่ มวนหลายมาที่นี่ก็เลยหาแนวถอนพี่น้องเพิ่นนะ <laughs> เอาตะเกียบเพี้ยนเขาก็มีแบบนี้พี่น้องเอ้ยใส่ก็บ่เป็น อ๋อ ตะเกียบมีแบบนี้เปิ่งข้ามใหญ่หรอเนาะ เมื่อไร ขีบก็บ่ขึ้นนะมื้อเจ้า อืม อืม มันเป็นคือโซบ่เค็งอะพี่น้อง กินเข้าไปมันเป็น เค็งๆ อืม สองตอน จวดจาดฟาดบึ้มพี่น้อง อืม ครับ ครับแบบ อืมเจาะ มันจิ้มกับหักเสียหมด อืม ฝนตกริมพี่น้องมื้อนี้ ก็เลย เขามานั่งกินในเฮียน
แต่ก็ไม่ได้เป็นป๊าป้าหนูก่อนนะคะ
อืม เสียงเบาค่ะ
นี่ไงเบบี้ตันได้แล้ว ได้จำไปเดียวอ่ะ
อันนี้ช่วยตัดข้าวอีกพี่น้อง อืม
ออกได้
ไม่ใช่เท้า
เคยต้องออก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอาเสือตั้งเตาเป็นสองสี่ 早当再给你吃。好，好好的。
ชิ้นใหญ่ๆเลย สัญญาณไม่อยู่พี่น้องไม่อยู่เนี่ย ต้อง อัพคลิปผมน้องปลายเผา <laughs> แต่ว่าพอผล มันมีสัญญาณจ้ะ เวลาจะไปตอบคอมเมนต์ว่าแบบว่า อย่างนี้พี่น้องเด้อเพราะว่า บ่มีสัญญาณค่ะอยู่ดีบ่มีสัญญาณถ้าอัพคลิปก็อัพเกือบบ่ไปจ้ะ หืม อืม
那个你姑姑也跟你一样。哦，我见你们我不要给你们，不要。
อืม
กุริยา กุริยา กุริยา
อืม มันเป็นกล่องตับ เอาหัวใช่เหรอ ทำมา อืม มั่งค่ะ สองชิ้นสุดท้าย
การ์ตูนของเดียวกันไปหมด อย่าง ผู้ใด ผู้ใดที่ทางการ์ตูน ผู้ใดที่ทางการ์ตูน ผู้ถือการแก้เสือฟังเรื่องหาของแก้เสือ ผู้ใดฟังเดียวกู เรียกเหอะ 要不然可以吧，你不可以这样子，不给你玩，要过啊。
ไปเลยพี่น้องจ้า ป้าคืออิ่มแต่กินหน่อยๆมื้อนี้เป็นเมาไฟแหม ใส่ไฟนี่ไปได้เมาแบบนั้นจะเป็นหยังถ้าอยากมันเปิดไฟเว้นไฟอันนี้เดี๋ยว เปิดไฟเป็นหลอดนี่ค่ะ อันแสงไฟที่ว่าเขาจะเอาเปิดอัน เคยมาไฟอย่างไฟนี่อ่อนไฟอย่างน่ะคือว่าแมนบ่ นะครับ เปิดไปได้เมาแบบนั้น เฮ้ยจะแต่วันเปิดมาสิใส่นะวันนี้เป็นเมาเมาวันนี้บอกให้เขาปิด นั่นแหละจ้ะไปแล้วพี่น้องนะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่จะเด้อไปแล้วค่ะพอกันไม่คลิปหน้าค่ะ